กลับสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพฤหัสที่ 2 พฤษภาคมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งหยิบขึ้นมาจะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางสิงห์บลูเชลซีเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางไก่เดือยทองท็อปแมนฮอสเปอร์ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 1:30 นของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางสิงห์บลูเชลซีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว33นัดมีชนะที่ 13 นัดเสมอ 9 และแพ้ที่ 11 นัดผลิตสกอร์มาได้ที่ 63 ประตูและเสียไปที่ 59 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 48 แต้มอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง ส่วนทางด้านไก่เดือยทองท็อปแมนฮอสเปอร์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 33 นัดเท่ากันมีชนะที่ 18 นัดเสมอ 6 และแพ้ไปที่ 9 นัดผลิตสกอร์มาได้ที่ 67 ประตูและเสียไปที่ 52 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 60 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางท็อปแมนฮอสเปอร์สามารถเอาชนะไปได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะผมผลงานส่วนมากนี่จะเป็นทางเชลซีนะครับที่สามารถทำชนะไปได้ถึง 6 นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ 3 นัด และด้านการทำยอดช่วงหลังๆนี้ดูกันที่ 7 นัดหลังสุดนี้ทางสเปอร์สามารถทำยอดออกไปได้แค่ 2 นัดจากการเจอกับเชลซีนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเชลซีตอนนี้กันบ้าง 10 นัดล่าสุดของพวกเขา ผลงานก็อยู่ระดับกลางๆอยู่นะครับมีชนะที่ 4 นัดเสมอ 4 และแพ้ไปที่ 2 นัดแต่ว่าผลงานของทางเชลซีหลังๆนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับดูกันที่ 3 นัดหลังสุดนี้ มีแพ้ให้กับหัวตารางอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่ 1-0 ประตูแพ้ยับให้กับทางอาร์เซนอลไปถึง 5-0 ประตู และนัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับทางแอสตันวิลล่าไปที่ 2-2 ประตูนะผลงานของทางเชลซี 3 นัดหลังสุดนี้ก็เจอกับงานหนักพอสมควรเลยนะครับผม แต่ว่าด้านการทำยอดของทางเชลซีก็ถือว่าดีอยู่นะครับ10 นัดก็ทำยอดออกมาได้อยู่ที่ 6 นัดอยู่เหมือนกัน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านท็อปแมนฮอสเปอร์กันบ้าง10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 4 นัดนะครับผลงานของทางสเปอร์ ก็ถือว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมด้านการทำยอดของสเปอร์ยิ่งแย่นะครับ6 นัดหลังสุดของทางสเปอร์ตอนนี้ สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะผมสเปอร์ 2 นัดหลังสุดนี้ก็สเปอร์แพ้กับทางนิวคาสเซิลไปที่ 4-0 ประตูแล้วก็นัดล่าสุดนี้แพ้กับทางอาร์เซนอลไปที่ 2-3 ประตู ก็เป็นการแพ้ไม่เยอะนะผมเจอกับอาร์เซนอลก็แพ้ไปแค่ 2-3 เท่านั้นเองแต่ว่าผลงานโดยรวมตอนนี้ของทางสเปอร์แล้วถือว่าไม่ค่อยสวยนะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคาอยู่ที่ทางเชลซีต่อให้อยู่ที่ควบลูกโอเวอร์ตอนนี้อยู่ที่3ลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งมองว่าสเปอร์ผลงานค่อนข้างย่ำแย่สำหรับช่วงหลังๆนี้นะผมผลงานของทางเชลซีมีโอกาสที่จะดูดีกว่านะครับช่วงหลังนี้และผลงานที่เจอกันมาก็ เป็นเครื่องชี้วัดว่าเชลซีเวลาเจอกับสเปอร์แล้วสเปอร์ค่อนข้างที่จะเป็นรอง ค่อนข้างเยอะนะผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งวิเคราะห์จากผลงานตอนนี้แล้ว มองไปที่ทางเชลซีมากกว่านะครับเชลซีทำผลงานออกไปได้ดีกว่าสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ ให้ไปที่ทางเชลซีในเรทราคาที่เชลซีต่อให้อยู่ที่ควบลูกไม่ใช่ปัญหานะครับเราไปดูกันต่อคู่ที่2ก็จะเป็นศึกของทางยูฟ่ายูโรปาลีกเป็นการเปิดบ้านของทาง AS โรม่าเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:00 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างนะครับตอนนี้ทาง AS โรม่าลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปแล้ว34นัดมีชนะอยู่ที่17นัดเสมอ8และแพ้ไปที่9นัดทีมสกอร์มาได้ที่61ประตูและเสียไปที่41ประตูตอนนี้มีทั้งหมด59แต้มอยู่อันดับที่5ของตาราง ส่วนทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะผมลงเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้ว31นัดมีชนะอยู่ที่25นัดเสมอ6และยังไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับผมผลิตสกอร์มาได้ที่77ประตูและเสียไปที่22ประตูตอนนี้มีทั้งหมด81แต้มอยู่อันดับที่1ของตาราง ส่วนผลงานที่เจอกันมามีผลงานเจอกันอยู่ที่7นัดนะครับ และมีเสมอไปถึง4นัดเลย7นัดนี้และทาง เจ้าบ้านอย่างเอสโรมาสามารถเอาชนะไปได้สวยกว่านะผมสามารถชนะไปได้ที่2นัด และทางด้านการทำยอด6นัดที่เจอกันมานี่ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังไม่สามารถทำยอดจากโรม่าได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเอสโรมาตอนนี้กันบ้างนะ10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่5นัดเสมอ3และแพ้ไปที่2นัดนะครับและผลงานของทางโรม่าตอนนี้ ดูกันที่8นัดหลังสุดของพวกเขานี่มีเสียยอดไปแค่1นัดเท่านั้นเอง ผลงานของทางโรม่าก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับผมแต่ว่าด้านการทำยอดของโรม่าก็ ยังอยู่ระดับกลางๆถึงช่วงหลังนี้จะดีขึ้นก็ตามนะผม5นัดหลังสุดที่สามารถเล่น ได้นี้ทางโรม่าเสียยอดไปแค่1นัดเท่านั้นเองนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันต่อนะครับ10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่7นัดเสมอ3นะครับผมทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น3นัดหลังสุดนี้ ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าเท่าไหร่นะครับ3นัดหลังสุดนี้ มีเสมอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปที่ 1-1 ประตูเสมอกับทางดอร์ทมุนด์ไปที่ 1-1 ประตูและนัดล่าสุดนี้ก็เปิดบ้านเสมอกับทางสตุตการ์ดไปถึง 2-2 ประตูนะผม3นัดหลังสุดของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนนี้นี่ ถือว่าย่ำแย่นะครับเพราะว่าทำสกอร์ออกมาได้ไม่ค่อยสวยนะผมและ3นัดหลังสุดนี้ก็เสียยอดนะครับมีเสียยอดที่2นัดและเสมอยอดอยู่ที่1นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคากันบ้าง rate ราคาตอนนี้โตให้ไปที่ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อให้อยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่ง สำหรับผลงาน head to head ที่เจอกันมานี้ ก็จะเป็นทางโรม่าที่มีผลงานสวยกว่าก็จริงนะผมแต่ว่าถ้ามาเทียบกันที่ผลงานในฤดูกาลตอนนี้แล้วจะเป็นทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะผม ที่ทำผลงานในลีกปีนี้ค่อนข้างสวยนะครับลงเล่นในลีกตอนนี้ยังไม่แพ้ทีมไหนเลย และผลงานตอนนี้แล้วถ้าเทียบกันระหว่างโรม่ากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทางบอลยืนหนึ่งมองว่าทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างที่จะเป็นต่อมากกว่า และผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใน rate ราคาที่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อให้อยู่ที่ควบลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่3ก็ยังอยู่กับศึกของยูฟ่ายูโรปาลีกเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางโอลิมปิกมักเชยเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางอาตาลันตาทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:00 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางโอลิมปิกมาร์เชยลงเล่นในลีกเอิร์นฝรั่งเศสไปแล้ว31นัดมีชนะที่11นัดเสมอ11และแพ้ไปที่9นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่47ประตูและเสียไปที่38ประตูตอนนี้มีทั้งหมด44แต้มอยู่อันดับที่7ของตาราง ส่วนทางด้านอาตาลันตานะผมลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปแล้ว33นัดมีชนะที่17นัดเสมอ6และแพ้ไปที่10นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่61ประตูและเสียไปที่37ประตูตอนนี้มีทั้งหมด57แต้มอยู่อันดับที่6ของตาราง ส่วนผลงาน head to head ยังไม่มีนะครับผมเราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโอลิมปิกมาร์เชยตอนนี้กันบ้างนะครับผม10นัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะอยู่ที่3นัดเสมอ2และแพ้ไปที่5นัด ผลงานของทางหมักเชย4นัดหลังสุดนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้เยอะนะผม4นัดหลังสุดนี้มีเก็บชนะมาได้แค่2นัดเท่านั้นเองและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางหมักเชยเสีย แพ้ไปถึง5นัดติดเลยนะผมช่วงนั้นก็ย่ำแย่แต่ว่า4นัดหลังสุดนี้ก็ทำผลงานดีขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมและทางด้านการทำยอดของทางหมักเชยตอนนี้10นัดล่าสุดของพวกเขาก็ทำยอดออกมาได้แค่3นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอตาลันตากันบ้าง10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่6 นัดเสมอ1และแพ้ไปที่3 นัดนะครับว่าทางอตาลันตา3 นัดหลังสุดนี้ก็ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างสวยนะตอนนี้ เก็บชนะมาได้ที่3 นัดติดและทำยอดออกมาได้ที่3 นัดติดแล้วเหมือนกันนะผลงานของทางอตาลันตา ช่วงนี้ก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เลทราคาโตให้มาที่ปอปอเวนเดอร์ตอนนี้อยู่ที่2 ลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งมองว่าทางอตาลันตาค่อนข้างที่จะน่าลุ้นกว่าทางหมักเชยตอนนี้นะครับผมทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางอตาลันตาในเลทราคาปอปอนะครับก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ